ต้องมาต้องมาต้องมา
โอเค พวกนายก็วันนี้จะมารีวิวสถานที่ปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่อำเภอแม่แตงนะคะ ชื่อว่าป่าแปะ Meditation Retreat
ที่นี่เราเราก็จะเน้นหลักคำหนึ่งเรียกว่าหลัก minimalism นะให้เราหาความสงบให้เราค้นหาคุณค่าที่มันลึกซึ้งภายในได้
ทุกคน ต้องมา ต้อง <laughs> ต้องมา ที่นี่เพราะว่ารู้สึกสบายดีมาก
ที่นี่
รู้สึก มีความสุข
ถึงเวลาแล้วที่พวกนายจะได้รู้จักสถานที่ปฏิบัติธรรมลับแห่งเชียงใหม่ ที่ดังในหมู่ชาวต่างชาติมากๆ เรียกว่าใครที่ชอบความสงบชอบนั่งสมาธิจะต้องเดินทางข้ามโลกมาถึงที่นี่ ป่าแป๋ Meditation Retreat
มองว่าทุกอย่างที่เติบโตเนี่ยปรับพุทธศาสนาของเราเนี่ยที่ที่เรารู้จักให้มันดูเป็นสากลในชาติไหนภาษาไหนถ้าได้ปฏิบัติตามหลักพระองค์ท่านเนี่ยเราต้องมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิต
เดี๋ยวอีฟจะให้ดูว่าบ้านพักของเราเนี่ยเป็นบ้านพักแบบไหนนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็คือ ที่เรานอนกันเป็นประจำ
เสน่ห์ของที่นี่คือการได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ยินเสียงหัวใจจริงๆ มันเงียบ มันสงบ มันเหมือนหลุดมาอยู่อีกโลกที่สร้างมาหนีความวุ่นวายจากสารพันปัญหาในเมืองจริงๆ อีฟบอกเลยว่าถ้าใครได้มาที่นี่จะรู้สึกเลยว่าเวลามันผ่านไปไวมาก นี่ขนาดจองตั๋วมาเจ็ดวันยังรู้สึกเลยว่ามันน้อยเกินไป
ตอนนี้เราก็ยังกำลังชิลๆนะบ้านพักของเรานะคะ ในขณะที่บรรยากาศ ฝนตกช่ำ เออ ถ้าเกิดว่าคนไทยบางคนเนี่ยอยากมากำลังแบบฝึกภาษาอยู่ที่เนี่ยก็เหมาะมากเพราะว่าพระเทศเป็นภาษาอังกฤษร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพื่อนๆที่เขามาที่นี่กันส่วนใหญ่ก็จะเป็น ฝรั่งนะคะ
ชาวต่างชาติที่มาบวชที่นี่ส่วนใหญ่จะตามมาจาก YouTube ของหลวงพี่นิกนะคะ ซึ่งท่านได้ทำ YouTube เกี่ยวกับวิถีชีวิตพระอันสงบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ซึ่งคลิปวิดีโอของท่านโด่งดังไปทั่วโลก เลยทำให้ชาวต่างชาติอยากมาทดลองชีวิตสมณะดูค่ะ หลายคนไม่ได้เป็นชาวพุทธมาก่อน แต่ติดใจในการนั่งสมาธิ อยากฝึกตนก็เลือกที่จะมาบวชกันเป็นเดือนๆ ซึ่งสิ่งที่อีฟเห็นคือพระท่านตั้งใจปฏิบัติกันดีมาก ทำให้พลังงานของสถานที่แห่งเนี้ยยิ่งสงบและตอกย้ำว่าเป็นพื้นที่ของคนที่อยากค้นพบความสุขในตัวเองจริงๆ
ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลา เย็นเนาะซึ่งก็จะมีอาหารรับประทานนะคะ แล้วก็ นี่มีแบบ หมู่ฝรั่งนะคะ ที่เขาเข้ามาปฏิบัติธรรมก็คือมาเองนั่นแหละ นี่ก็คือสำหรับคนที่เป็นวีแกนเลยนะคะ จะเป็นผัดเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีข้าวสวย อันนี้ก็จะเป็นซุปเออ คอนฉุยไหมล่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น โซนของพระนะคะ เดี๋ยวเราจะถึงเวลาถวายเพลแล้ว ซึ่งที่เนี่ยเราจะต้อง ทุกที่แหละเนาะที่วัดทุกที่อะค่ะ ก็จะต้องเหมือนกับถวายพระก่อน เราเราถึงจะกินตามได้นะคะ
การปฏิบัติตัวของที่นี่ก็จะมีเตรียมอาหารให้สองมื้อนะคะ เพราะว่าทุกคนถือศีลแปด ก็จะมีข้าวเช้าตอนเจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็ข้าวกลางวันตอนสิบเอ็ดโมงครึ่ง ใครทำ ไอ เอฟ อยู่ดีเลย แต่ถ้าใครปกติกินสามมื้อก็พอจะปรับตัวได้นะคะ เพราะมาที่เนี่ยกิจกรรมหลักคือการปฏิบัติธรรม ไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเยอะอยู่แล้ว
นี่ก็คือ ห้องสมุดนั่นเอง ไปจ้า
ปกติเวลาเราไปปฏิบัติธรรมบางที่เขาก็จะเคร่งมากให้ทำตามโปรแกรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่นี่ตรงกันข้ามค่ะ คือการปล่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ควบคุมตัวเอง อยากศึกษาธรรมะตรงไหนก็ไปที่ตรงนั้น มีห้องสมุดให้ศึกษา อยากนั่งสมาธิตรงไหน สวดมนต์ที่ไหนก็เลือกพื้นที่ได้ ซึ่งในบริเวณของป่าแปะ Meditation Retreat ที่นี่นะคะกว้างใหญ่มาก มีพื้นที่หลายไร่ มีหลายจุดให้ทุกคนได้เลือก ที่สำคัญ ถ้าพวกนายมา ก็จะได้มีโอกาสศึกษาแนวคิดของเพื่อนชาวต่างชาติที่สนใจการปฏิบัติธรรมด้วย จะเป็นฝรั่งที่สนใจการพัฒนาจิตวิญญาณ ถือว่าเป็น connection ที่ดีมากๆเลยค่ะ
ได้ไม่ได้
ตอนนี้เราก็อยู่กับเอมมี่นะคะ ซึ่งเอมมี่เนี่ยเป็นเพื่อนที่มาปฏิบัติธรรม เอมมี่สอนภาษาอังกฤษที่ไหนคะ
เออ สอนอยู่ที่พิษณุโลก
อืม พูดไทยชัดมากเลย ทำไมถึงพูดไทยชัดมากขนาดนี้
ก่อนมีแฟนเป็นคนเป็นคนลาวแต่ว่าอยู่ประเทศไทยห้าปีแล้ว
อืม
แล้วก็สอนเอมมี่พูดภาษาไทย
อ๋อ
อืม
ตอนนี้ไม่เป็นแฟนกันแล้ว
แฟนเก่าแล้วเพราะว่ากลับลาวไปแล้ว
แผนเก่า
X แล้วเอาไปแล้ว
ใช่ ex แล้ว
อา
ทุกคน ต้องมา
ต้อง
ต้องมาที่นี่เพราะว่ารู้สึกสบายดีมาก
ที่นี่
รู้สึก มีความสุข มีอะไรไม่สบายอะไรก็ ไปแล้ว
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะอะไร
เราชอบนั่งสมาธิไหม
ชอบมาก
ชอบมาก ชอบตรงไหน
เพราะว่าที่ชอบ คิด
อืม
คิดคำศัพท์ บูโดบูโดพูดแบบนี้
พุทโธพุทโธ
พุทโธพุทโธ
พุทโธพุทโธบางครั้งทำแบบนี้ต้องแรกทำแบบนี้แล้วก็รู้สึกสมาธิใช่
อา
มีสมาธิแล้ว
อืม มีสมาธิมากขึ้น
ที่นี่เขาจะเตรียมอะไรให้บ้างนะคะ ถ้าใครไม่ได้แบบมีชุดขาวแล้วต้องการแบบใส่ชุดขาว เขาก็จะมีชุด ให้ยืม มีมีค่อนข้างมีค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเราแบบมีเสื้อผ้าของเราก็จะใส่แค่แบบเสื้อขาวแล้วก็ กางเกงจะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ก็เตรียมมาเองก็คือมาได้ แล้วก็สบู่ที่นี่ก็มีให้นะคะ แล้วก็ยาสระผมมีให้แต่ไม่ได้มีครีมนวดให้นะคะ แล้วก็มีเครื่องซักผ้า แต่ว่าเอาผ้ามาไม่ต้องเยอะ ถ้าสมมติอยู่เจ็ดวัน อาจจะเอาผ้ามาแค่สามวัน แล้วก็สามารถมาซักมาตากที่นี่ได้เลยนะคะ
กิจกรรมที่อีฟชอบแล้วก็ประทับใจมากที่สุดเลยคือการเดินตามพระบิณฑบาตตอนเช้า ตื่นมาตั้งแต่หกโมง อีฟไม่รู้ว่าจะบรรยายความรู้สึกที่มีความสุขนี้ออกมาอย่างไง มันคือการที่เราได้เดินฝ่าป่าฝ่าเขาได้ยินเสียงน้ำตก ได้สัมผัสธรรมชาติ มันเงียบเสียจนได้ยินเสียงลมหายใจ ได้ยินเสียงความคิดของตัวเอง เราไม่เคยรู้เลยค่ะว่าความสุขที่เรามองหาคือความสงบ จนกระทั่งได้มาสัมผัสกับความสงบของจริง
ค่าใช้จ่ายต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ก็คือที่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นฝรั่งอ่ะ ก็จะต้องร่วมบุญอ่ะคืนละห้าร้อยนะคะสำหรับคนไทยเนี่ยสามารถร่วมเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าขั้นต่ำอ่ะคือเป็นห้าร้อยดีกว่าเนาะเพราะว่าเรามาพักในสถานที่ปฏิบัติธรรมก็จะได้เหมือน support คนอื่นๆด้วยในอนาคตที่เขามาปฏิบัติธรรมก็เหมือนเป็นทุนต่อทุนนะเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนะคะ ซึ่งแวะมาเก็บของแบบนึง ซึ่งเดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่ดูพระอาทิตย์ตกดิน ชิลๆสบายๆ
ก็บางทีเขาจะเรียกธรรมชาติบำบัดเนาะก็คือให้เขาเนี่ยเดินไปเดินมานั่นก็จะหาจุดพอดีพอดีอย่างเช่นเช้าเย็นเขาก็รู้ว่าเขามานั่งสมาธิกับเราสวดมนต์กับเรา
ก็แนะนำเลยนะคะ ต้องบอกว่าที่เนี่ยค่อนข้างเลิศเลยแหละ ถือว่าแบบติด top นะคะ ที่ควรจะต้องมา โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็อยากให้เขาได้ new experience คือแบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆ พาเขามาที่นี่ค่ะ ป่าแป๋ meditation retreat นะคะ
ความสบายเนี่ยเป็นปัจจัยทำให้ผลปฏิบัติธรรมของเราพัฒนาได้ดี เพราะฉะนั้นก็ว่าทุกอย่างเราจะต้องหาความพอดีให้เจอ